โอเค เชิญครับ
กฎหมายร่างกฎหมาย ใหม่เนี่ยนะครับของหลักประกันสุขภาพเนี่ย จำเป็นที่จะต้องมีการ จัดทำขึ้นนะครับ โดยรัฐมนตรี ว่าการกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยก็ ให้แต่งตั้งคณะกรรมการชุดหนึ่งนะครับกว้างขวางจากทั้ง องค์กรเอกชนแล้วก็ คนต่างๆนะครับผู้ทรงคุณวุฒิ ผมเองเนี่ยไม่ใช่คนอยู่ในวงการสาธารณสุขนะครับ แต่ว่า รับผิดชอบในเรื่องการร่างกฎหมายฉบับนี้เราก็ได้ร่างกันมา นานพอสมควรนะครับ สิ่งสำคัญที่จะต้องร่างเนี่ยก็เพราะว่า กฎหมาย ฉบับเก่าเนี่ยได้ใช้มาเวลากว่าสิบปีแล้วนะครับแล้วก็มีหลายจุดที่ ยังไม่ค่อยชัดเจนในการจ่ายเงินออกไปนะครับ มาตรา สี่สิบสี่ ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ย สามสิบเจ็ด นะครับ ก็ได้ ออกมาช่วยแก้ไขที่ทำให้การใช้จ่าย ของกองทุน หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยนะครับสามารถทำได้เช่น ทำให้สามารถจ่าย ไม่จำเป็นต้องโดยตรงนะครับจ่ายให้กับองค์กรปกครองท้องถิ่นองค์การเอกชนที่ไม่มุ่งแสวงหากำไรเนี่ย และคนต่างๆเนี่ยที่กว้างขวางขึ้นนะครับเพราะว่าปัจจุบันนี้บ้านเราเนี่ยก็มี เรื่องของการสุขภาพในการดำเนินสุขภาพเนี่ยหลากหลายด้วยกันนะครับ เพราะฉะนั้น การออกกฎหมายต่างๆก่อนออกมาตรา สี่สิบสี่ มาก็เพื่อแก้ไขหลายประเด็นด้วยกันที่ทำให้ มันทำงานได้นะครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็ออกโดยส่วนใหญ่นะตามนัยยะแห่ง มาตรา สี่สิบสี่ นะครับเราจะปล่อยให้มาตรา สี่สิบสี่ เป็นกฎหมายในการ ปรับ ทำให้มีการประสิทธิภาพในการ ดำเนินสุขภาพของเราต่อไปเนี่ย คงไม่ถูกต้องก็เลยมีการแก้ไขกฎหมายฉบับนี้เกิดขึ้นนะครับนี่เมื่อร่างกฎหมายฉบับนี้เสร็จแล้วเนี่ยสิ่งสำคัญที่สุดที่คณะกรรมการย้ำเลยคือต้องมีประชาพิจารณ์ทั้งสี่ภาคนะครับประชาพิจารณ์ครั้งนี้เนี่ย เป็นการประชาพิจารณ์ที่แตกต่างกว่าที่เคยทำกันมานะครับ หมอพลเดช เปี่ยมทีปเนี่ยก็เป็นประธานอนุกรรมการท่านใช้วิธีการของสมัชชาสุขภาพแห่งชาติเนี่ยที่การทำนะครับคือตั้งกติกาให้ทุกคนเนี่ยได้พูดกันอย่างกว้างขวาง ประการแรกเนี่ยสามารถลงทะเบียนออนไลน์ได้ นะครับ เข้าชื่อกันมาพูดแล้วก็พูดกันคนละสามนาทีเพื่อจะได้พูดกันจำนวนมากอย่างวันนี้มาก็ประมาณเกือบสามร้อยคนนะครับอันที่สองก็คือว่า สามารถแสดงความเห็นบนบนเว็บได้ใครก็ได้ในประเทศไทยหรือต่างประเทศเนี่ยแสดงความเห็นได้ตลอดเวลานะครับสามเมื่อมาที่นี่แล้วเนี่ยก็ยัง สามารถกรอกแบบสอบถาม แสดงความคิดเห็นในข้อมูลทั้งหลายได้เต็มที่นะครับและสี่ออกมานอกห้องเนี่ยมาบอกให้ คอมพิวเตอร์นะครับที่มีคนพิมพ์เนี่ยก็สามารถพิมพ์ข้อความพิมพ์มาได้หรือห้าอาจจะพิมพ์คอมพิวเตอร์เองก็ได้นะครับที่นอกข้างนอกเพราะฉะนั้นมีช่องทางของการแสดงความคิดเห็นเนี่ยของประชาชนเนี่ยมากกว่ากว้างขวางมากเลยนะครับ และผมเรียนด้วยความจริงใจว่าคณะกรรมการของเราเนี่ยพร้อมที่จะรับความคิดเห็นของ ทุกคนนะครับที่มาประมวลมาและกำหนดวันไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อจะได้จัดทำข้อเหล่านี้มาเพื่อดูซิว่า ไอ้กฎหมายที่เราร่างขึ้นมานั้นเนี่ย มันมีปัญหาอุปสรรคมันกว้างขวางยังไงมันมันมีข้อบกพร่องยังไงบ้างเพื่อจะทำให้มัน สมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับเพราะฉะนั้น กฎหมายฉบับนี้เนี่ย ยังเป็นเพียงแต่ร่างกฎหมายเพื่อเสนอต่อรัฐมนตรีว่าการสาธารณสุขนะครับซึ่งท่านจะต้องนำเสนอเข้าครม.ครม.เห็นชอบหากเห็นชอบก็ส่งไปกฤษฎีกาแล้วส่งไปสนช.เพราะระยะระยะทางที่แสดงความคิดเห็นเนี่ยยังอีกไกลนะครับแต่ว่าเราต้องการได้รับความคิดเห็นแต่แรกเพื่อเราจะได้ปรับกฎหมายฉบับนี้เนี่ยให้เป็นกฎหมายที่สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ผมขอเรียนว่าหลักการกฎหมายฉบับนี้เนี่ย ที่ต้องมีเนี่ยเพราะว่า มันมายาวนานมาแล้วและหลากหลายโลกของเราก็เปลี่ยนแปลงไปมากก็จำเป็นต้องมีกฎหมายฉบับนี้ขึ้นและหลักการที่เราพิจารณากันตลอดเวลาเนี่ยก็คือเราไม่ต้องการให้ใครเนี่ย เสียสิทธิ์นะครับเพราะฉะนั้นผมขอยืนยันว่า สุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยหรือที่เรารู้จักกันในนามสามสิบบาทรักษาทุกโรคเนี่ย เหมือนเดิมทุกอย่างนะครับ เดิมเป็นอย่างไรนั้นทุกคนก็ได้สิทธิ์อย่างเดิมมีแต่จะเพิ่มสิทธิ์ขึ้นครับ ฉะนั้นผมขอยืนยันตรงนี้นะครับเหมือนเดิมทุกอย่างมีแน่นอนมีแต่จะเพิ่มสิทธิขึ้นนั่นเอง และทำให้กฎหมายฉบับนี้นะมีความคล่องตัวมากขึ้นแล้วก็ชัดเจนมากขึ้นนะครับและก็ทำให้ เกิดความคล่องตัวในการที่จะแก้ไขปัญหาที่อาจจะเกิดขึ้นต่อไปในอนาคตครับ คุณหมอมรุต
ทางภาคประชาชนนะคะมีการเมื่อกี้เมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่าขอให้มีการยุติการแก้ร่างเนี่ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคืออยากให้รื้อกระบวนการทำการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนใหม่ทั้งหมดดรว่าไงคะ
คือว่า คือประชาพิจารณ์ของเราเนี่ยเราไม่ได้ต้องการตอบโต้เพราะเรามารับฟังเราไม่ได้มา เพื่อมามา ชี้แจงประเด็นต่างๆนะครับอันนั้นจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายคือเวทีสาธารณะประชาธิปไตยเนี่ยมีการวิเคราะห์กันแบ่งเป็นกลุ่มนะครับสุดท้ายที่เอาประเด็นต่างๆมาแล้วก็นำมาเสนอทางกลุ่มวิชาการนั้นเราก็จะมาแก้ไขกฎหมายของเรานะครับขั้นตอนนี้เนี่ยเป็น ขั้นตอนของประชาพิจารณ์นะครับเพราะฉะนั้น ผมคิดว่าเป็นขั้นตอนประชาพิจารณ์กฎหมายที่เป็นตัวอย่างนะครับ เราไปสี่ภาคและไม่เคยมีกฎหมายฉบับไหนเนี่ยที่นำประชาพิจารณ์เนี่ยกว้างขวางแบบที่เราทำนะครับเข้าได้ทั้งคอมพิวเตอร์เข้าได้ทั้งออนไลน์มาที่นี่เขียนเองก็ได้พูดก็ได้ไม่พูดก็ได้หรือให้คอมพิวเตอร์พิมพ์ให้ก็ได้และทั้งหมดนี้เราจะประมวลมาหมดนะครับเพื่อหาสรุปเป็นประเด็นเหมือนที่ภาคใต้เราได้ทำมาเรียบร้อยแล้วเสร็จเรียบร้อยแล้วด้วยนะครับที่เราทำเมื่อวานนี้ทางฝ่ายวิชาการก็ทำเสนอมาให้ผมเห็นแล้วว่ามีประเด็นไหนบ้างที่ เห็นพ้องเห็นต่างแล้วก็มีข้อเสนอแนะนะครับและมีสามกลุ่มด้วยกัน
ในแง่ของเมื่อสักครู่นี้เขาบอกว่ามันจะมีทางทางคณะกรรมการจะมีหลักประกันอะไรที่เป็นรูปธรรมคะว่าการแสดงความคิดเห็นของภาคประชาชนในวันนี้เนี่ยจะไม่ได้เป็นแค่พิธีกรรม
ก็ ทุกอย่างในโลกนี้มันต้องมีความเชื่อใจกันนะครับก็ต้องดูต่อไปว่าเราจะเอาความคิดเห็นต่างๆเหล่านี้เนี่ยประมวลในการร่างกฎหมายใหม่ที่เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับ เราคงพูดไม่ได้เพราะว่ามันยังไม่ได้เกิดขึ้นนะครับแต่ เราได้แสดงทีท่าเห็นแล้วเนี่ยเรามีความจริงใจยังไงแล้วก็เราทำทั้งสี่ภาคด้วยกันแล้วก็ดำเนินตามไปแล้วสุดท้ายเราจะมีการกระทำแบบที่เป็นเวทีสาธารณะประชาธิปไตยซึ่งไม่เคยมีการทำมาก่อนในการร่างกฎหมายด้วยซ้ำไปนะครับด้วยการจัดกลุ่มอภิปรายแล้วก็จัดประเด็นมาสรุปแล้วเรามาวิพากษ์วิจารณ์กันเพื่อจะนำเสนอ ร่างกฎหมายแล้วเราจะทำกฎหมายฉบับนี้เนี่ยให้เสร็จเรียบร้อยเสนอท่านรัฐมนตรีเนี่ยในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับวันที่กลางเดือนกรกฎาคมใช่ไหมครับ
ครับกลางเดือนครับ
คุณหมอมรุตนี่เป็น เลขานุการนะครับท่านอาจจะอยากอะไรชี้แจงเพิ่มเติมนะครับ
ครับก็ขออนุญาตกราบเรียนว่าในทุกประเด็นที่ทุกท่านให้ความเห็นมาส่วนวิชาการของคณะ คณะกรรมนักวิชาการของสชคณะกรรมการคณะกรรมการสุขภาพแห่งชาติก็จะรวบรวมเป็นประเด็นไว้อย่างที่ท่านประธานได้พูดความเห็นด้วยเห็นต่างแล้วก็มีประเด็นไหนที่ชี้แนะยังไงบ้างหรือแม้แต่ที่ท่านมา แสดงความคิดเห็นข้างนอกแล้วก็ขอเก็บเป็นความคิดเห็นส่วนที่สำคัญที่จะนำไปพิจารณาเช่นเดียวกันนะครับก็ขออนุญาตยืนยันว่าทุกความคิดเห็นเนี่ยก็จะถูกบันทึกไว้แล้วก็จะขออนุญาตกราบเรียนท่านอาจารย์ว่า เราจำเป็นที่จะต้องเปิดเผยด้วยว่าทุกคนพูดว่าอะไรเห็นว่ายังไงเพราะนั้นตรงนี้ ต้องเปิดเผยต่อสาธารณชนตามมาตรา เจ็ดสิบเจ็ด ของรัฐธรรมนูญใหม่นะครับอันนี้คือเปิดเผยแน่นอนครับไม่ต้องกลัวว่าทุกคำพูดทุกความเห็นที่ให้มาแล้วจะหายไปไหนครับ
แล้วผมขอแสดงความเห็นเพิ่มเติมนะครับเรามีกรรมการเนี่ยนะครับที่ร่างกฎหมายมาวันนี้ หกท่านด้วยกันนะครับที่มารับฟังนะครับมาอยู่ในเหตุการณ์ที่ไม่จำเป็นจะต้องมากันมากขนาดนั้นแต่พวกเราเนี่ยอยากมารับฟังอยากจะมีความรู้สึกว่า ประชาชนมีความรู้สึกอย่างไรเพื่อเราจะได้เอาไปถกเถียงกันแก้ไขประกอบกับข้อมูลทั้งหลายที่ทางฝ่ายวิชาการได้สรุปและนำนำเสนอกรรมการอีกต่อไปครับ
มันมี
อาจารย์ครับในเวทีสองเวทีเวทีใต้ก็เวทีเหนือ ลักษณะของปัญหาที่ทางภาคประชาชนมีการเสนอ เป็นไปในลักษณะเดียวกันทั้งหมดหรือเปล่าครับ
คุณมรุต
ครับ
คุณหมอคุณเจี๊ยบเมื่อวานผมไม่ได้ไปที่สงขลา
ครับ ครับ ก็คง เป็นในลักษณะที่คล้ายกันนะครับก็คือ ผมผมคิดว่าในรายละเอียดของการปรับกฎหมายเนี่ยมีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรแล้วแก้ไปแล้วหมายความว่ายังไงเนี่ยเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนอาจจะต้องดูรายละเอียดเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็ส่วนที่เขาแสดงออกมาเนี่ยเหมือนกับว่ารับฟังมาว่าอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยคงต้องดูในรายละเอียดเพราะบางประเด็นเนี่ย คณะกรรมการเราได้พิจารณาเป็นสิบสี่ประเด็นก็จริงแต่บางประเด็นเนี่ยเราไม่ได้แก้แต่ก็มีกระบวนการในการที่จะพัฒนาแก้ไขที่ทำให้ในระบบของหลักประกันสุขภาพทั่วหน้านะครับ
ครับ
มีประสิทธิภาพแล้วก็ยั่งยืนเพิ่มขึ้น
ครับ
นะครับนี้ก็มีกระบวนการจัดการ
คือผมเข้าใจนะครับแล้วผมก็รับฟังนะเพราะว่าเรามาเพื่อรับฟังถ้าเราไม่รับฟังเนี่ยผมว่าเราจะมาทำไมนะครับแต่ประเด็นที่ผมอยากเรียนก็คือว่า เรื่องของ หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยมันเป็นเรื่องที่อ่อนไหวมากนะครับเพราะว่าเกี่ยวพันกับ คนเจ็บป่วยสิทธิต่างๆเนี่ย ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องมีความ หวาดหวั่นว่าจะเสียสิทธิ์หรือเปล่า สิทธิ์ที่เคยได้จะเสียไปไหมจะทำงานอย่างเก่าได้หรือเปล่าผมขอยืนยันอีกครั้งนะครับว่า กรรมการจะไม่ให้มีใครสักคนที่เคยได้รับประโยชน์ประชาชนไทยเนี่ยนะครับ เสียสิทธิ์ไปอย่างใดมีแต่จะดีขึ้นครับไม่มีวันที่เลวกว่าเก่าและ หลักประกันสุขภาพถ้วนหน้าเนี่ยหรือสามสิบบาทเนี่ยมีแน่นอนเหมือนเดิมทุกอย่างมีแต่จะดีขึ้นกว่าเก่านะครับแต่จะดี ภายใต้ขอบเขตความเป็นไปได้ของการคลังของประเทศเราเพราะเราต้องดูด้วยนะครับว่าประเทศเราสามารถที่จะทำได้มากน้อยแค่ไหนประเทศไทยเราเป็นประเทศ เดียวในอาเซียนนะครับที่เรามีหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าแบบนี้ไม่มีประเทศอื่นมีนะครับแล้วเราก็นำมาไกลมากขนาดนี้ เราต้องทำให้ระบบนี้ดียิ่งขึ้นนะครับและเป็นประโยชน์ต่อประชาชนและผมคิดว่าสำคัญที่สุดเนี่ยก็คือว่า เงินแสนกว่าล้านเนี่ยที่หลอกมานั้นเนี่ยจะต้องเป็น สิ่งที่ไม่ได้ทำให้คนนั้นรู้สึกว่าตัวเองเสียประโยชน์นะครับมีแต่ได้ประโยชน์มากขึ้นแต่ผมขอย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ต้องเป็นไปตามระเบียบการคลังนะครับผมเรียนว่ากฎหมายฉบับนี้เป็นเพียงข้อเสนอของเราเท่านี้เพราะมันเป็นกฎหมายการเงินนะครับการคลังต้องผ่านกระทรวงการคลังก็ต้องมีพิจารณาอีกมากมากกว่า กฎหมายฉบับอื่นแน่นอนเพราะมันกระทบต่อการคลังในอนาคตด้วยนะครับแต่ผมยืนยันว่าหลักการสำคัญก็คือว่าทุกคนได้สิทธิประโยชน์ อย่างเร็วที่สุดก็ดีขึ้นก่อนไม่มีใครที่เร็วกว่าเก่าครับมีแต่จะได้มากขึ้นครับ
ท่านครับเอ่อระยะเวลาเนี่ยจะยืดอีกไปไปยืดไปกว่าวันที่สิบแปดได้ไหมครับ เพราะว่าระยะเวลาเนี่ยเอ่อที่กำหนดไว้คือวันที่สิบแปดเนี่ยมันมันเร็วไปนะครับถ้าจะยืดไปอีกเนี่ยจะยืดไปได้ไหมครับมันยังมีประชาชนที่ยังไม่ได้แสดงข้อคิดเห็น
คือทุกอย่างมันมีขั้นตอนนะครับเราเรากำหนดขั้นตอนมาตามวันเวลาแล้วก็เปิดในบนเว็บไซต์เนี่ยนะครับสามารถได้ตลอดเวลานะครับ ตลอดเวลา open ตลอดเวลาแล้วเราก็ประมวลข้อมูลเหล่านั้นมาแต่มันจะต้องมีวันที่สุดแล้วเราจะประมวลทางวิชาการเมื่อเราจะได้นำเสนอคณะกรรมการได้คณะกรรมการก็มีตารางเวลาที่กำหนดไว้เพื่อเสนอรัฐมนตรีแล้วก็ ท่านก็มีตารางเวลาเหมือนกันเพราะมันเป็นมาตรกฎหมายที่ภายใต้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่นะครับต้องมีการประเมินผลได้ผลเสียกระทบต่อประชาชนอย่างไรและต้องเอามาเปิดเผยด้วยนะครับดังนั้นมาตราเจ็ดสิบเจ็ดนั้นเนี่ยเข้มงวดมากแล้วเราก็ต้องทำตามมาตราเจ็ดสิบเจ็ดด้วยเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอย่าอย่าเพิ่งกังวลในตอนนี้ว่าที่เสนอว่าจะไม่มีใคร นำไปใช้ต่อผมยืนยันได้ครับมาตราเจ็ดสิบเจ็ดถ้าอ่านดูเลยครับจะเห็นว่าเข้มงวดมากและเราจะต้องทำตามมาตราสิบเจ็ด เจ็ดสิบเจ็ดนะครับเพราะฉะนั้น
อาจารย์คะมีประเด็นความอ่อนไหวเรื่องของสัดส่วนภาคประชาชนในตัวแทนคณะกรรมการยกร่างที่ถูกนำมาว่าเริ่มตั้งแต่ต้นแล้วก็ยังน้อยอะค่ะอาจารย์
ครับ ผมผมเข้าใจครับอันนี้เป็นสิ่งที่มันมันเป็นอยู่ในกฎหมายที่ที่แล้วมานะครับตัวเลขต่างๆก็ก็มีความเห็นในกรรมการก็แตกต่างกันไปซึ่งผมคิดว่ามันก็ไม่ใช่ ที่จะจบสิ้นในวันนี้นะครับหลังจากที่พูดไปแล้วเราจะรับไปพิจารณาฟังดูว่า มันมากเกินไปน้อยเกินไปไหมเราจะแก้ไขได้อย่างไรบ้างเราจะมีหลักการในการเปลี่ยนแปลงได้อย่างไรบ้างในการเป็นตัวแทนของวิชาชีพหรืออะไรต่างๆนะครับก็ยังไม่ได้จบครับและผมยืนยันว่าถึงเราเสนอไปก็ยังไม่จบครับจะต้องไปผ่านสนชไปผ่านกระบวนการต่างๆอีกมากมายนะครับ
อาจารย์เขาเวทีปรึกษาหารือจะลงรายละเอียดในเรื่องข้อเป็นห่วงของประชาชนต่างๆในเวที
โอ้แน่นอนครับประมวลมาเจนาผมไม่ได้หยิบมาให้ดู
ยี่สิบยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมที่ว่า
ที่จากสงขลาเมื่อวานนี้ก็สรุปเรียบร้อยแล้วเป็นประเด็นหมดเลยนะถามเห็นเห็นพ้องเห็นต่างแล้วก็ข้อเสนอแนะใหม่ครับแล้วเราก็จะเอาทั้งทั้งสี่ภาคมาประมวลกันเป็นกลุ่มประเด็นแล้วก็ไปทำเวทีสาธารณประชาธิปไตยที่เรียกว่า Public Consultation เนี่ยอีกครั้งหนึ่งนะครับจะมีกลุ่ม แยกกลุ่มวิเคราะห์ถึงตอนนั้นจะมีมติว่าเห็นชอบไม่เห็นชอบจากกลุ่มที่เข้ามาประชุมแล้วก็เสนอให้กับกรรมการเพื่อจะแก้ไข ผมยืนยันว่าเราทำเป็นขั้นตอนนะครับตอนร่างกฎหมายนี่เราก็แบ่งเป็นอนุกรรมการชุดหนึ่งชุดสองเพื่อจะได้ทำขนานกันไปได้เร็วยิ่งขึ้น เราทำมาเท่าไหร่ครับภายในเวลา
ภายในประมาณ
เก้าสิบวัน
ครับ
ประมาณเก้าสิบวันนะครับเราทำงานได้ไปไกลเพราะเราแยกประเด็นออกมาว่าที่คสช.ออกมาตรา
เก้าสิบกว่าวัน
สี่สิบสี่นะครับ ที่ท่านนายกเนี่ยสั่งฉบับสามสิบเจ็ดใช่ไหมครับมีประเด็นใดบ้างที่ทำให้การงานของเราเนี่ยมันสามารถเดินได้อย่างราบรื่นแล้วก็เอานั้นมาเขียนเป็นปรับเป็นเป็นกฎหมาย เพื่อจะได้เป็นความยั่งยืนของระบบ ครับ ขอบคุณนะครับคงชัดเจนขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ยืนยัน